ป่ากว้าง ธรรมชาติ คือบ้านของข้า พวกพ้องและครอบครัว คือสิ่งที่ค้ำจุนอำนาจ อำนาจที่ทุกผู้ในฝูงล้วนต้องการมัน อาณาเขตและอาหาร คือหัวใจหลักของการคงอยู่ของฝูง ข้าไม่ได้ใจดีอย่างแพทเจต ข้าไม่ได้กลัวการเผชิญหน้า อย่างอัลฟาเพทเม่ และข้าก็ไม่ได้สงบเสงี่ยมเยี่ยงอัลฟาวีเวอร์แม่ของข้า ใครยอมจำนนข้าจะปกป้อง ใครขัดขืนมันจะต้องเจ็บปวด ข้าพร้อมเผชิญหน้าเสมอกับผู้ที่ท้าทาย จำชื่อข้าไว้ LOWA
สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้อาจจะมีบทนำที่เร้าอารมณ์สักหน่อย เพื่อให้เหมาะกับลิงที่แอดมินจะนำชีวิตของเขามานำเสนอ และต้องขอโทษอย่างยิ่งที่แอดมินไม่ได้ลงคลิปมานานพอควรนะครับ ก็เนื่องด้วยสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ ฝนตกเกือบทุกวันเลย อย่างไรก็ตาม ขอให้ผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โอเค เรามารู้จัก LOWA กันต่อเลยครับ LOWA เป็นลิงเพศเมียซึ่งเป็น alpha female ของฝูงฝูงหนึ่งที่เราติดตามวิจัยอยู่ เธอเป็นที่เกรงกลัวของลิงหลาย ๆ ตัว และแม้แต่นักวิจัยเองก็ต้องถอยห่างจากเธอเช่นกัน ถ้าถามนักวิจัยหรือผู้ช่วยนักวิจัยหลาย ๆ คน ว่าลิงตัวโปรดที่หลายคนชอบคือใคร แน่นอนว่าคงไม่มีชื่อของ LOWA อยู่ในนั้น แต่สำหรับแอดมิน LOWA เธอคืออะไรที่แตกต่าง เธอมีเอกลักษณ์ มีบุคลิก ซึ่งไม่มีลิงใดเหมือน เธอกล้าเผชิญหน้ากับหลายอย่างในขณะที่ alpha female หลาย ๆ ตัวอาจไม่ทำอย่างนั้น อย่างเช่น เธอต่อสู้กับฝูงอื่น การยืนอยู่เบื้องหน้าเพื่อปกป้องอาณาเขตของตน เป็นสิ่งที่น่าประทับใจ ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าเผชิญหน้า และความจริงจังที่แสดงออกทางสายตาของเธอ คือสิ่งที่ทำให้ลิงตัวอื่นต้องเกรงขาม ถ้าสตัมปี้ลิงแขนเดียว เป็นตัวแทนของการต่อสู้ชีวิต โลวา ก็จะเป็นตัวแทนของความกล้าเด็ดเดี่ยวและไม่กลัวสิ่งใด แต่อย่างไรก็ตาม ถึงเธอจะมีความกล้าวแกร่งเพียงใด ในบางมุม บางจังหวะของชีวิต ก็อ่อนแอเป็นเช่นกัน ในมุมของการเป็นแม่ เธอก็อ่อนโยนไม่ต่างจากตัวอื่น ในยามที่เธอสูญเสียลูกตัวแรก ที่ให้กำเนิดในปี 2015 ที่มีชื่อว่าวอนเด้ เธอก็เศร้าไปเป็นอาทิตย์เช่นกัน เธอทำได้เพียงตามอุ้มลูกของลิงตัวอื่นๆในช่วงนั้น ชีวิตของโลวาในธรรมชาติไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การถูกรังแกจากลิงตัวอื่นก็มีเช่นกันในยามที่อันดับทางสังคมไม่ดีมากนัก อดีตและประสบการณ์อาจสร้างให้เราเป็นเราได้ในวันนี้ โลวาเองก็อาจจะไม่แตกต่างกัน ความกล้าความแกร่งคือกำแพงภายนอก ชีวิตและจิตใจคือสิ่งที่อยู่ภายใน ถ้ามองดูให้ลึกๆ คุณจะเห็นหัวจิตหัวใจของเธอ โลวา ขอบคุณทุกการรับชม รับฟัง ขอบคุณครับ